คำถามที่ว่าเชื่อเรื่องซานตาคลอสจนถึงอายุเท่าไหร่ถึงจะเป็นคำถามทั่วไปที่ไม่น่าสนใจให้คำตอบอย่างจริงจังก็ตามที แต่ถ้าถามผมว่าเชื่อเรื่องคุณลุงชุดแดงชื่อซานต้าที่ไม่เคยมีใครเห็นหรือเปล่าแล้วก็ผมก็จะตอบออกไปอย่างมั่นใจว่าไม่เคยเชื่อเลยสักนิดนึง ผมรู้ว่าซานต้าที่ปรากฏตัวในงานคริสต์มาสของโรงเรียนอนุบาลนั้นเป็นแค่ซานต้าตัวปลอมทั้งที่ก็ไม่ได้ไปเห็นตอนคุณแม่จูบกับซานต้าสักหน่อย แต่เพราะความช่างสงสัยของผมที่รู้สึกแปลกใจว่าทำไมตาลุงคนนี้ถึงทำงานเฉพาะวันคริสต์มาสต่างหากจะพูดไปแล้วมนุษย์ต่างดาวคนจากอนาคตภูตผีปีศาจมนุษย์พลังจิตองค์กรชั่วร้ายแล้วก็ฮีโร่ที่คอยต่อสู้กับพวกนั้นในหนังการ์ตูนหรือในอนิเมะยังเป็นของที่ผมเชื่อว่ามีจริงๆอยู่นานเลยทีเดียวละ ไม่สิผมคงรู้อยู่แล้วล่ะแต่แค่ไม่อยากจะเชื่อเท่านั้นเอง ในส่วนลึกของจิตใจแล้วผมอยากให้มนุษย์ต่างดาวคนจากอนาคตภูตผีปีศาจมนุษย์พลังจิตองค์กรชั่วร้ายพวกนั้นปรากฏตัวตรงหน้าเหมือนกันละ แต่ความเป็นจริงนั้นช่างโหดร้ายกว่าที่คิดถึงแม้จะรู้สึกว่าแนวคิดเรื่องการเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้นั้นเป็นสิ่งดีทำให้ผมเริ่มไม่สนใจรายการทีวีเกี่ยวกับยูโฟหรือตามล่าหาวิญญาณไปแล้วมนุษย์ต่างดาวคนข้ามเวลามนุษย์พลังจิตของแบบนั้นไม่มีจริงหรอกแต่ก็อยากให้มีจริงอยู่นิดๆนะจนกว่าผมจะเติบโตพอที่จะยอมรับความจริงที่โหดร้ายแบบนั้นได้สักทีนะนะ ช่วงที่ผมเรียนจบชั้นมัธยมต้นผมก็เลิกสนใจความฝันแบบเด็กๆพวกนั้นไปจนหมดสิ้นและเริ่มชินกับความปกติของโลกนี้สักที จนถึงวันที่ผมได้เป็นนักเรียนมัธยมปลาย
จากนี้ไปอีกหนึ่งปีก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกคน
ก็ได้พบกับยายนั่น
จากมอต้นฮิงาชิ Suzumiya Haruhi ฉันไม่สนใจมนุษย์ธรรมดาทั่วไป ถ้าในห้องนี้มีมนุษย์ต่างดาว คนจากอนาคต คนจากมิติอื่น หรือมนุษย์ที่มีพลังจิตแล้วก็จงมาหาฉันซะล่ะ แค่นี้ล่ะ
ต้องขำหรือเปล่าเนี่ย สาวสวยหุ่นดียืนอยู่ตรงนั้น อ๋ออ๋อ
อ๋องั้นก็คนต่อไปอันนี้คุณจิจากมอต้นฮิงาชิครับ
ทุกคนคงคิดว่าเป็นแค่มุกตลกละมั้ง
งานอดิเรกก็คือส่งจดหมายไปรายการวิทยุครับ
แต่ว่าผลสุดท้ายแล้ว นั่นก็ไม่ใช่มุกตลกหรือว่าเรื่องขำขันเลยสักนิด Haruhi พูดจริงทำจริงเสมอ และด้วยเหตุนี้พวกเราถึงได้มาพบกัน ตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าอยากให้มันเป็นเรื่องบังเอิญ
答えはいつも私の胸に。
เรียกเธอว่าพระเจ้า Suzumiya Haruhi
なんでだろう、あなたを選んだ私です。もう止まらない運命様から決められたけど I believe 真似だけじゃつまらないの。 You be night 感じるまま感じることだけをするよ。冒険でしょでしょ、本当が嘘に変わる世界で夢があるから強くなるのよ。誰のためじゃない。一緒に来てください。どこまでも自由な私を見てよね。明日過去になった今日の今が奇跡。掴もう未来を I believe you。
ตอนวันเบาๆของ Suzumiya Haruhi
Suzumiya Haruhi น่ะถ้านั่งอยู่เฉยๆไม่พูดอะไรแล้ว ก็ดูเป็นนักเรียนมัธยมปลายสาวสวยอยู่หรอก แล้วก็เพราะบังเอิญที่นั่งของผมอยู่ข้างหน้าเธอพอดีทำให้ผมเกิดอยากหาเรื่องที่จะชวนเธอคุยเพื่อตีซี้ซะอย่างนั้นล่ะ นี่ไอ้ที่พูดแนะนำตัวตอนแรกนั่นน่ะเอาจริงเอาจังแค่ไหนกันล่ะนะ
ไอ้ที่พูดนั่นน่ะหมายถึงอะไรล่ะ
ปลาก็ที่ว่ามนุษย์ต่างดาวอะไรน่ะ
นายเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือไง
ก็ไม่ใช่หรอกนะ
ไม่ใช่แล้วยังไงล่ะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
งั้นก็อย่ามาชวนคุยสิมันเสียเวลาฉันนะ
เอ้ย
รู้มะ
เฮ้ย หืม
เฮ้ยอย่าคิดมากนะ
เพิ่งมารู้ในตอนหลังว่าพวกนั้นทุกคนมาจากโรงเรียนเดียวกับ Haruhi หมดเลย
ถ้าแกสนใจ Suzumiya แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนนะเพื่อนอย่าดีกว่า ฉันรู้ดีเพราะเรียนห้องเดียวกับเยนนั่นมาตั้งสามปีนะ ความพีคของเยนนั่นน่ะสุดๆเลยล่ะขอบอก
ที่แนะนำตัวนั่นน่ะเหรอ
ใช่ สมัยมอต้นก็ทำอะไรพิลึกพิลั่นมาตลอดอีกต่างหาก ไอ้ที่ดังๆแบบขึ้นชื่อเลยก็คดีขีดเขียนสนามโรงเรียน
อะไรของแกน่ะ
รู้จักเครื่องที่ใช้ลากเส้นชอล์กก็เปล่าอ่ะ ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเออช่างเหอะ ยายนั่นเคยใช้มันวาดรูปและเขียนตัวอักษรเบ้อเริ่มเทิ่มกลางสนามมาก่อนแถมยังแอบเข้าไปในโรงเรียนตอนดึกเพื่อวาดด้วย
อ๋อจำได้ว่าเคยเห็นเหมือนกันแล้วนะ รู้สึกจะเคยลงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นด้วยนี่นา
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ที่คล้ายตัวหนังสือนัสคาแบบหยาบๆอะนะ
นั่นละนั่นละ
คนร้ายก็คือยายนั่นว่างั้นเถอะ
ก็เจ้าตัวเขาก็ยอมรับเองอ่ะไม่ผิดหรอก มิหนำซ้ำยังเคยเอาโต๊ะทั้งหมดในห้องเรียนออกมาวางตรงทางเดินด้วย เคยทาสีเป็นรูปดาวบนดาดฟ้าตึกเรียนอีกต่างหากและยังเอายันแปลกๆมาแปะทั่วโรงเรียนอีกเต็มไปหมด
อืมทำอะไรของยายนั่นน่ะ
ไอ้แบบที่แปะอยู่บนหน้าผากผีกองกอยอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย แต่ว่าอย่างนั้นก็ป๊อปเอาเรื่องอยู่นะก็หน้าตาดีนี่นะ นอกจากนี้ยังเล่นกีฬาเก่งอีกด้วยผลการเรียนก็จัดอยู่ในระดับแถวหน้าถึงนิสัยจะเพี้ยนไปหน่อยแต่ถ้ายืนเฉยๆก็ไม่มีใครรู้หรอก
แล้วมีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
ตอนเทอมแรกเนี่ยนะเห็นเปลี่ยนคู่ควงเป็นว่าเล่นเลยเท่าที่ฉันรู้เนี่ยคบนานสุดก็อาทิตย์หนึ่ง ที่สั้นสุดก็บอกเลิกหลังจากตอบตกลงคบกันได้แค่ห้านาทีอ่ะอย่างนี้ก็มีด้วย
ฉันไม่ว่างมายุ่งกับคนธรรมดาแล้วนะจะบอกให้
งั้นก็จะตอบตกลงแต่แรกสิ เออ <laughs> ฉันฟังเข้ามาทั้งนั้นแหละพูดจริงนะเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอย่างนั้นไม่เคยปฏิเสธคนที่มาขอคบเลยสักคนเพราะอย่างนั้นฉันถึงอยากเตือนแกเอาไว้ว่าอย่าถลำลึก อย่าไปยุ่งกับหลอนดีกว่า
ยุ่งซะที่ไหนกันเล่าฉันไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย
ถ้าให้ฉันเป็นคนเลือกแล้วก็นะตัวเก่งสาวสวยห้องนี้ก็คือเยนนั่นนั่นละ อาซาคุระเรียวโกะ ในหมู่สาวๆปีหนึ่งทั้งหมดแล้วเธอต้องติดสามอันดับแรกชัวร์ป้าบเลยล่ะ
นี่แกสำรวจนักเรียนหญิงชั้นปีหนึ่งมาหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ
ก็แง่ดิฉันจัดระดับไว้ตั้งแต่ A ถึง D ในจำนวนนั้นพวกเกรด A ฉันจำชื่อนามสกุลได้เลยล่ะ
งั้นคุณอาซากุระก็อยู่ในระดับ A สิ
double A บวกเลยล่ะ อย่างเขาเนี่ยต้องนิสัยดีด้วยแน่ๆเลย
อืม
โอ
โอ้โห
้ เร็วชะมัดเลย
ในช่วงนี้ยังเป็นช่วงสงบเสงี่ยมของ Suzumiya Haruhi อยู่และถือเป็นเดือนพักผ่อนจิตใจของผมอีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นพฤติกรรมประหลาดของ Haruhi นั้น ก็เริ่มจะปรากฏออกมาให้เห็นทีละนิดทีละหน่อยแล้วล่ะ ถ้างั้นก็เริ่มด้วยพฤติกรรมเพี้ยนหมายเลขหนึ่งเธอเปลี่ยนทรงผมทุกวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ยิ่งใกล้สุดสัปดาห์เครื่องประดับบนหัวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเริ่มต้นจากวันจันทร์และเพิ่มขึ้นวันอาทิตย์จนถึงวันศุกร์ ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์หัวจะเป็นยังไงอยากเห็นอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย พฤติกรรมเพี้ยนสอง
โอ้ยมีคนแอบดูค่ะ
ชั่วโมงพละชายหญิงจะแยกกันเรียน
จริงเลย
เวลาเปลี่ยนเสื้อผู้หญิงจะใช้ห้องเลขคี่ส่วนผู้ชายจะย้ายไปใช้ห้องเลขคู่ในการเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ขณะที่ผู้ชายยังไม่ออกจากห้องยายนั่นก็ถอดชุดนักเรียนซะแล้ว
ว้ายตายแล้ว เลย
ดูเหมือนว่าเธอจะมองนักเรียนชายเป็นแค่หัวหลากหัวต่อเท่านั้นเองฮะ
ฮะ
พฤติกรรมเพี้ยนสาม แทบไม่น่าเชื่อว่า Haruhi ได้ทดลองเข้าชมรมทุกชมรมที่มีอยู่ภายในโรงเรียนมาแล้ว ชมรมกีฬาทุกชมรมก็พยายามดึงตัวเธอเข้าชมรมให้ได้ แต่เธอปฏิเสธทุกที่แล้วก็เปลี่ยนชมรมเข้าตามอารมณ์ไปเรื่อยๆทุกวัน ผลสุดท้ายก็ไม่ได้เข้าชมรมอะไรเลยสักที่ อยากทำอะไรของเขากันแน่นะยายนี่เนี่ย แล้วเวลาก็ผ่านไปจนถึงวันเรียนวันแรกหลังโกลเด้นวีค
ไงเคียว
ไง
ก่อนได้วิกไปไหนมา
เคียวนี่คือชื่อเล่นของผมเองคุณย่านะจริงๆก็ไม่อยากให้ใครเรียกแบบนี้หรอก
พาน้องไปบ้าน จนชะมัดเลยนะแกเนี่ย
อ๋อวันนี้วันพุธเหรอ ช่วงที่คิดแบบนั้น คงมีผีดลใจเข้าละไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษเลยที่เปลี่ยนทรงผมตามวันเนี่ยเพื่อรับมือมนุษย์ต่างดาวเหรอ ถึงได้ชวน Suzumiya Haruhi พูดด้วยแบบนี้
สังเกตเห็นเมื่อไหร่นะ
อืมก่อนหน้านี้พักหนึ่ง
อ๋อเหรอ ฉันคิดเอาไว้นะ ว่าภาพลักษณ์ที่รู้สึกได้ในแต่ละวันน่ะมันแตกต่างกันออกไปน่ะนะ ถ้าเทียบเป็นสีแล้ว
รู้สึกเหมือนเพิ่งได้คุยกันจริงๆจังๆครั้งแรกเลย
วันจันทร์ก็สีเหลืองอังคารสีแดงพุธก็สีน้ำเงินพฤหัสสีเขียววันศุกร์ก็สีทองวันเสาร์สีน้ำตาลส่วนวันอาทิตย์ก็สีขาวนะ
ก็พอจะเข้าใจอยู่หรอก งั้นถ้าเทียบเป็นตัวเลขแล้วแล้วก็วันจันทร์ก็เท่ากับศูนย์วันอาทิตย์เท่ากับหกงั้นเหรอ
ใช่
แต่ฉันรู้สึกว่าวันจันทร์น่าจะเป็นเลขหนึ่งมากกว่านะ
แล้วใครถามความเห็นของนายกันเล่า
เออเอางั้นเหรอ อืม อืม เอะ
นี่ฉันเคยพบนายที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า เมื่อหลายปีก่อนนะ
เปล่านี่
เฮ้ย
จุดเริ่มต้นถึงอาจจะไม่ใช่อะไรที่ชัดเจนแบบนั้นก็เถอะ แต่นี่ก็คงเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆละ แต่ก็น่าตกใจซะจริงที่ Haruhi ตอบกลับมาแบบปกตินึกว่าจะได้ยินหนวกหูบ้าหรือเปล่าหุบปากไปเลยเรื่องแบบนั้นช่างหัวมันสิมาเป็นคำตอบซะอีกนะเนี่ย เพราะอย่างนั้นวันถัดมาพอเห็น Haruhi ตัดผมสั้นมาโรงเรียนถึงทำให้ผมอึ้งจนพูดไม่ออกเลยล่ะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะเล่นตัดผมสั้นในวันถัดมาหลังจากถูกฉันทักเนี่ยไม่เกินไปหน่อยเหรอเฮ้ย
หืมก็เปล่านี่
หลังจากนั้นมาการได้คุยกับ Haruhi ในช่วงก่อนโฮมรูมก็กลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปเลยผู้ชายที่คบด้วยทุกคนนั่นน่ะจริงเหรอฮะ
ฉันไปได้ยินเขาพูดมานะ ที่ว่าหักอกผู้ชาย
แล้วทำไมฉันต้องบอกเรื่องนั้นกับนายด้วยเล่า ก็ไม่รู้หรอกนะว่าได้ยินมาไงนะแต่ก็เอาเหอะบางทีก็คงจะจริงอย่างที่เขาว่านั่นแหละ
แล้วไม่มีคนที่คิดจะคบด้วยจริงๆจังๆสักคนเลยเหรอฮะ
ไม่เลยสักคนเดียวไม่ว่าใครก็เป็นพวกคนธรรมดางี่เง่าเท่านั้นเลยอ่ะ ไม่ใช่ทั้งมนุษย์ต่างดาวหรือว่าคนจากอนาคตหรือว่าผู้มีพลังจิตเลยด้วย
ปกติก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนี่
นอกจากนี้นะเกือบทั้งหมดนะสารภาพรักทางโทรศัพท์เนี่ยหมายความว่าไงอ่ะเรื่องสำคัญแบบนั้นมันต้องพูดกันต่อหน้าต่อตาตั้งหากเล่า
ก็คงอย่างนั้นละมั้งตอบเห็นด้วยไปก่อนก็แล้วกัน
เป็นฉันก็คงจะเรียกออกมาคุยละ
เรื่องแบบนั้นจะยังไงก็ช่างมันเถอะ
จะเอาไงแน่แม่คุณ
ปัญหาก็คือโลกนี้มีแต่ผู้ชายไร้สาระทั้งหมดเลยหรือยังไงเล่านี่จะบอกให้นะจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็หงุดหงิดมาตั้งแต่สมัยมต้นแล้วล่ะ
งั้นผู้ชายแบบไหนถึงจะดีล่ะต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ
มนุษย์ต่างดาวเหรอหรือไม่ก็อะไรที่ใกล้เคียงกันน่ะ ยังไงก็ตามนะขอแค่ไม่ใช่คนธรรมดาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้
แล้วทำไมถึงได้สนใจในสิ่งอื่นนอกเหนือจากมนุษย์ขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่ก็เพราะพวกนั้นน่ะน่าสนใจกว่าเยอะนี่
อ๋อ อุ๊ยอ้ายอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยเคียว แกใช้คาถาอะไรเนี่ย
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันเพิ่งเคยเห็น Suzumiya พูดได้ยาวขนาดนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย แกพูดอะไรกับเธอ
นั่นสิเรื่องอะไรวะรู้สึกเหมือนถามโน่นถามนี่ไปเรื่อยอย่างนั้นน่ะนะ
ฟ้าถล่มดินทลายแง
เคียวเขาชอบผู้หญิงแปลกๆมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วล่ะ
อย่าพูดจาชวนให้คนอื่นเข้าใจผิดสิ
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันล่ะ คุณ Suzumiya ที่ฉันชวนคุยเท่าไหร่ก็ไม่ยอมพูดตอบเลยน่ะทำยังไงเขาถึงยอมคุยด้วยล่ะมีเคล็ดลับอะไรเหรอฮะ
ไม่รู้สิ
อืม แต่ค่อยสบายใจหน่อยนะจะปล่อยให้คุณ Suzumiya แยกตัวอยู่คนเดียวในห้องคงไม่ดีแน่ ให้เขามีเพื่อนสักคนแบบนี้ก็เป็นเรื่องดีแล้วล่ะ
เพื่อนงั้นเหรอ
ช่วยทำให้คุณ Suzumiya ค่อยๆเข้ากับเพื่อนในชั้นได้ทีเถอะนะ อุตส่าห์ได้เรียนห้องเดียวกันแล้วอ่ะก็อยากให้ทุกคนสนิทกันเอาไว้ใช่ไหมล่ะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะ
จากนี้ไปถ้าจะฝากอะไรถึงเขาก็จะฝากคุณไปบอกเขาแทนกันแล้วกันนะ
อืมเออเดี๋ยวก่อนสิ ฉันไม่ใช่ล่ามประจำตัวหรืออะไรของยายนั่นสักหน่อยนะ
ขอร้องล่ะ
อืม เฮ้ย
เคียวพวกเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมล่ะฮะ
ไม่ว่าหน้าไหนก็งี่เง่าไม่แพ้กันเลย จับฉลากย้ายที่นั่งละหลังจากผมเลือกฉลากที่อยู่ในกระป๋องออกมาได้แล้วก็ได้ย้ายไปนั่งในตำแหน่งสุดยอดโต๊ะที่สองจากด้านหลังข้างหน้าต่างลาก่อนจ้า Haruhi forever เฮ้ยบังเอิญใช่ไหมเนี่ย ที่ว่าเข้าชมรมมาหมดแล้วเนี่ยจริงหรือเปล่าถ้ามีชมรมไหนน่าสนุกก็บอกกันบ้างสิ
ไม่มีสักชมรม
ถามปุ๊บตอบปั๊บเลย
ไม่มีสักที่
ดูเหมือนคำติดปากของยานี่จะเป็นคำว่าไม่เลยนี่แหละ
นึกว่าขึ้นม.ปลายแล้วจะเปลี่ยนไปบ้าง แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสมัยเรียนภาคบังคับนั่นละหรือว่าเลือกเข้าผิดโรงเรียนก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าใช้มาตรฐานอะไรเลือกโรงเรียนแฮะ
มีชมรมวิจัยเรื่องลึกลับอยู่ด้วยล่ะ
เอ๊ะเป็นไงอะ
น่าขำจริงๆเลยเห็นว่ายังไม่เคยพบเหตุการณ์ที่เรียกว่าเรื่องลึกลับเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะสิสมาชิกก็มีแต่พวกโอตาคุนิยายลี้ลับเท่านั้นน่ะไม่มีคนแบบยอดนักสืบเลยสักคน
มันก็แหงอยู่แล้วสิ
เคยหวังเอาไว้กับกลุ่มวิจัยปรากฏการณ์ลี้ลับอยู่เหมือนกันน่ะนะแต่ก็มีแค่พวกคลั่งเรื่องผีๆสางๆเท่านั้นเอง คิดว่าไงล่ะ
ไม่คิดอะไรสักนิด
โอ้ยโถ่เอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อจริงเลยมีชมรมตั้งเยอะน่าจะมีชมรมแปลกๆสักชมรมก็ยังดีนะเนี่ย
ของมันไม่มีก็ช่วยไม่ได้หรอกผลสุดท้ายแล้วมนุษย์เราก็ต้องพอใจกับสิ่งที่มีอยู่เท่านั้นแหละ ถ้าจะให้พูดนะ คนที่ทำแบบนั้นไม่ได้ก็ต้องทำการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆขึ้นมาทำให้วิทยาการก้าวไป